สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดฮือฮาหญิงชราวัยหนึ่งร้อยเจ็ดปี มีเขางอกบนหัวนึกว่าความพิเศษ แต่แพทย์บอกอันตรายมาก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดฮือฮา เมื่อเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่าโลกออนไลน์ของจีน ได้มีการแชร์ภาพของหญิงชราที่มีเขางอกออกมาบนศีรษะ ซึ่งชาวเน็ตต่างบอกว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งการมีอายุยืนยาว แต่แท้จริงแล้วแพทย์กลับบอกว่าเป็นเรื่องอันตรายมากและแนะนำครอบครัวพาไปตรวจที่โรงพยาบาลทันที โดยรายงานระบุว่าหญิงชราวัยหนึ่งร้อยเจ็ดปีรายนี้ อาศัยอยู่ในมณฑลกวางตุ้งประเทศจีน ซึ่งผู้โพสต์เล่าว่าคุณยายมีเขาบนศีรษะมานานหลายปีแล้ว แต่ก็ไม่ได้มีอาการเจ็บหรือคันใดๆ ดังนั้นชาวเน็ตหลายคนต่างยกย่องและพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่อาจจะเป็นสัญลักษณ์แห่งการมีอายุยืนยาว ทั้งนี้อดีตศัลยแพทย์รายหนึ่งในมณฑลเจ้อเจียงได้ออกมาโพสต์ถึงกรณีดังกล่าว โดยได้ให้ข้อมูลว่าแท้จริงแล้วสิ่งที่งอกบนศีรษะของหญิงชราคือ โรคผิวหนังที่เรียกว่าเนื้องอกออกมาจากผิวหนังคล้ายกับเขาสัตว์ ซึ่งมีขนาดและรูปร่างต่างกันในแต่ละคน โดยส่วนมากมักจะเกิดในผู้ชายอายุมากกว่า สี่สิบ ปี และที่น่ากลัวคือมันมีโอกาสเป็นมะเร็งได้ จึงแนะนำให้ครอบครัวพาหญิงชราไปตรวจที่แผนกโรคผิวหนังของโรงพยาบาล และผู้เชี่ยวชาญจะประเมินว่าจำเป็นต้องผ่าตัดออกหรือไม่ ขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline ดอท คอม ขอบคุณค่ะ